หมายว่าก็ดอกตัวนี้ดังระเบิดได้ได้ครับ ผมท่านผู้ชมเพิ่นว่า ดังระเบิดเลยล่ะเพิ่นว่าอุ
จ้าน้องดอกตัว้นี่สามสามกับสามห้านี่ล่ะ
ย ไปขอเลขน้ำปูจังไดเพิ่นมาเขียนใส่ขางเฮือนบ่แม่นขางล่ะครับผมเขาเจนไม้ข้อสองเนาะคนหุ่มเบิ่งรับทราบอยู่แม่หมายก็ไปเบิ่งน้ำเขาเจ้า
เพื่อนมองไปเฮ็ดงานนั่นล่ะ
เห็นชัดๆได้เลขสองตัวสองหางครับผม เดี๋ยวไปฟังน้ำกัน ว่าสิเป็นเลขตัวใดชุดใดแม่หมายเพิ่นบอกแย่มากเลยเมื่อกี้นี่ เอฟ ซี ท่านไหนฟังท่านก็ฟังเนาะครับผมเราฟังบ่ท่านก็ตามฟังในคลิปอ่ะไปเบิ่งไปชมน้ำกันครับผมแต่ก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ <laughs> ดังระเบิดเลยแม่นบ่งวดนี้มื้อนี้ก็จะมาติดตามเอาตัวเลขไปฝากพี่ต่อน้องคือเก่า
แม่นแม่น มีมีแล้วล่ะมีฝันแล้วล่ะฝันมันขึ้น
อืม ฝันว่าจังได๋แม่หมายเอาเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับผม
ห้วยมื้อนั้นไปอั่นไปอั่นไปเฮ็ดงานนั่นอยู่ในบ้านนี่น่ะไปไปลกมังกรให้เพิ่นนะก็เลยขอจะ
ไปลกมังกรจังไดเดี๋ยวนี้
ไปเอาหุ่นหุ่นหุ่นตัวมังกรให้เพิ่นอยู่ในบ้านนี่
หุ่นหญ้า
หุ่นหญ้า
มันไปลกหญ้าออกจากต้นแก้วมังกรนี่สิบ่ครับผม
เออต้นแก้วมังกรก็ขอเจ้าที่เพิ่นนั่นล่ะบอกเลขบอกเบอร์แหน่เด้อลูกหลานทุกข์ยากขอเพิ่นนะ
อ๋อ ครับ
ยามมื้อแลงมันก็ฝันติบัดนี้ฝันเห็นเลขติขอเพิ่นนั่นล่ะ
ขอนำเจ้าที่
ขอนำเจ้าที่อั่นเจ้าที่เรือนที่ศาลเพิ่นอยู่นั่นน่ะหม้องไปเฮ็ดงานนั่นล่ะ
อื ม
แต่มาฝันเห็นข้อยไปเฮ็ดงานยามมื้อแลงก็มาฝันติบัดนี้มาฝันเห็น
ตกยามมื้อแลงมามาฝัน
เป็นผู้เฒ่ามาบ่หรือเป็นจังไดเอาเว้าเว้าเรื่องราวให้ฟังหน่อย
แม่น ก็สงสัยสิเป็นผู้เฒ่าล่ะผู้ชาย
เป็นผู้ชายผู้เฒ่า
ผู้ชาย
คนอายุประมาณหลายปานใดแม่แม่หมาย
ฮ้วยเจ็ดสิบแปดสิบอยู่ดอกผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้ชาย
โอ้จะเป็นเจ้าที่เจ้าทางดีแหละแนวนั้นครับผมเพิ่นมาว่าจังไดกับแม่หมาย
อืม แต่มันอั่นแต่มันคนบักหลายหนึ่งเพิ่นเขียนนั่นเลขใส่ในอันนั้นนะอยู่เทิงนะก็เลยไปส่องเบิ่งสามสามแล้วก็สามห้าฮ้วย
สามสามกับสามห้า
แม่นมันมีสองคู่
เพิ่นเขียนไว้จังได
เพิ่นเขียนเทิงอันเทิงแป้นเทิงกระดานนี่ล่ะก็เลยแนมไปเบิ่งฮึไปเบิ่งพุ่นน่ะ
เทิงเทิงไม้ข้อสองจังซี่ไม้คือไม้ค้างเฮาจังซี่นี่
แม่น ที่ไว้เทิงนั่นล่ะไปเบิ่งส่องเบิ่งนำเพิ่นน่ะสามสามกับสามห้าฮึคือแต่งกันอัน
อ๋อ
อันเลขคือของอันลูกสาวเกิดแท้พ.ศ. สามสามก็มันก็เกิดสามสามอีหลีลูกสาวกก
สามสาม สามสามกับสามห้า
แม่นข้อยเห็นเห็นสองคู่
อื ม อืมเพิ่นเอาเพิ่นเอาเอาเอาขีทานแล้วเอาสอมีกิกหรือเอาปากกาเขียน
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาบ่อิหยังปากกาอิหยังเขียนไว้แล้วไปส่องเบิ่งนำเพิ่น
อืม
สีแดงหรือสี
ข้อยว่า สีแดงฮึไปเบิ่งก่อนนะข้อยว่าฮ้วยก็ตรงกับพ.ศ. อันลูกสาวเกิดแท้
สีแดงจึ่งๆเลยบ่เดะนี้
เออสามสามกับสามห้าเห็นสองคู่เฮ็ดประมาณสองคู่
อันนี้เขียนให้เห็นเลย
เขียนให้เห็นเลย
แต่เก่านี่ไม่จะเป็นเป็นใดสิ่งใดของมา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 
มาบอกเลย แม่น
เอาหนังสือทำนายฝันเนาะ
แม่นเพิ่นก็ลางเทื่อเพิ่นก็บอกเป็นโตอันนี้เห็นแน่เลยจ้ะ
ว่าแสดงแสดงว่าไปเสียหญ้าก็บ่เสียซื่อๆที่สันเอาธูปไปจุดขอเพิ่นนำ
บ่ บ่ได้จุดธูปดอกเว้านำเพิ่นนั่งอยู่ข้างๆศาลพระภูมิเพิ่นนะ
โอ
ไปดึงห้ญ้าออกจากหุ่นบักนัดอิหยังเพิ่นแล้วเอาปุ๋ยไปใส่ให้เพิ่น
ก็ได้เว้าไปนำ
ว่าไปนำยายทวงตื่นเด้อลูกหลานไม่เอาลกหุ่นให้ทุกข์ยากบอกเลขบอกเบอร์แหน่ซั่นนะยามมื้อแลงก็มาฝันติ
มานำกดอีหลี
ก็สิในความฝันก็ฝันอีหลีเพิ่นเขียนไว้ผู้ชายน่ะบอกก็ไปเบิ่งตัวสีแดงได้ข้อยเห็นสองคู่สามสามกับสามห้า
อื
ข้อยมักเลขสองคู่นี่ล่ะข้อยสิซื้อ
ม แต่แต่ว่าคนหลายบ่ที่มาเบิ่งนำแม่หมายนั่น
อุ้ยหลายข้อยเลยไปส่องเบิ่งนำเพิ่นน่ะให้เบิ่งนำแหน่ข้อยว่า
โอ้เว้าเว้าง่ายๆคือลักษณะจังซี่แม่นบ่แม่หมายคือ
อืม
คือเห็นแม่หมายสิเห็นคนหุ่มหุ่มเห็น
จ้ะเห็นหุ่มเบิ่งก็เลย
หุ่มเบิ่งแม่นบ่
จ้ะ
แม่หมายก็เลยสงสัยคือกัน
สงสัยกันมันตัวใดก็เลยแล่นมาส่องเบิ่งอยู่เทิงๆนั่นสองคู่นี่ล่ะเห็นสามสามกับสามห้านี่ล่ะ
อ๋อ อืม
สองคู่นี่มักตัวใดแรงกว่าหมู่
ข้อยมักสามห้าแรง
มักสามห้าอืม
งวดก่อนมันมันออกแล้วอันหกห้ามันบอกเลขล่างหกสามตั้งแต่มันลงมาอยู่ทางใต้ก็ได้มันเคยเป็นจั่งซี้นะ
อื
นำหนังสือข้อยนะ
ม ครับผม
นี่ล่ะ
ถ้าแม่เตี้ยตัวมักต้องเอาตัวเน้นให้นำจักหน่อยเนาะครับผมเอฟซี
อืม แม่นนี่ล่ะสามห้าห้าสามนี่ล่ะ
แต่ว่าพอเที่ยงว่ามันก็บ่หลายตัวเลยครับสามสามจังซี่ก็บ่ได้กลับเด้
มีสองคู่ จ้า
สามห้าก็ห้าสามเลขสามคู่หนึ่งครับผมท่านผู้ชมขึ้นบนลงล่างเนาะก็บ่ได้ลงทุนหลายเด้
แม่น จ้ะ
สามสามสามห้า
จ้ะ
โอ้เลขมีแต่สามเนาะไม่หมายเนาะ
ค่ะ
โอ้ไปหุ่มเบิ่งเห็นเขาเจ้าเบิ่งหลายคนหลายก็เลยสงสัยเลยไปเบิ่ง
นี่ล่ะนี่ล่ะ แม่น ก็เลยสงสัยให้เบิ่งนำแหน่ข้อยก็เลยแล่นมาส่องเบิ่งเห็นอยู่เทิงติ
โอ
สามสามกับสามห้าห้วยมันคือตรงกับเลขพ.ศ.
้
เกิดลูกสาวแท้สามสิบสามลูกสาวเกิดสามสิบสามอีหลี
อืม ก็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 สมว่าแม่หมายไปไปขอเพิ่นดีๆเนาะถามว่าขอเพิ่นเอาเนาะ
ก็เว้าเว้านำเพิ่นประจำเขาไปเฮ็ดงานน่ะเว้านำเพิ่นบอกลูกบอกหลานในลูกมันทุกข์ยากตื่นเช้ามาก็มายามมื้อแลงตอนดึกก็มาฝันติ
อืม เอาเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงสรุปให้ฟังแม่หมายบ่ต้องเว้าเดี๋ยวบ่เที่ยงสรุปก่อน
เออ จ้ะๆๆ
แม่หมายเพิ่นสิสวนอันก็ก็คือแม่หมายเพิ่นไปทำความสะอาดให้
อืม
บ้านหลังหนึงล่ะครับเพิ่นเคยไปอยู่แล้วครับผมไปยกหญ้ายกหยังทำความสะอาดออกจากศาลพระภูมิจังซี่ครับผมก็นั่งไปนำเฮ็ดไปนำคนเฮาก็ความหวังเนาะก็เลยเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเจ้าที่เจ้าทางเป็นเจ้าเจ้าบ้านเจ้าเฮือนเพิ่นก็เลยขอนำเพิ่นโอ้ยทำความสะอาดก็ทำให้ได้เด้อปู่เอ๋ยนำไปบอกเลขบอกเบอร์เนี่ยเด้อปรากฏว่าก็คืนมาเห็นเขาเจ้าหุ่มเต็มสับลาบอยู่ครับผมท่านผู้ชมแม่หมายก็สงสัยแล้วไปหุ่มอีหยังคักแน่ว่าซั่นไปเบิ่งนำเขาเจ้าเห็นเพิ่นเขียนเลขไว้ใส่ใส่ขางสิประมาณจังซี่นะครับผมคือขางจังซี่แล้วเพิ่นก็เขียนเลขใส่ไว้คนหุ่มเบิ่งสักลากอยู่แม่หมายก็ไปเบิ่งนำเขาเจ้าเห็นเลขสามสามกับสามห้านี่ว่าโอ้มันตรงกันกับเลขอายุเป็นเลขหลานบ่แม่หมาย
ลูกสาวคนกก
โอ้เลขเลขลูกสาวคนกก
จ้ะเกิด พ.ศ. สามสาม
อืมไผมักนำแม่หมายก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าสามสามกับสามห้าเพิ่นว่ามักสามห้าหลายกว่าเด้อไปแล้วก็ต้องกลับมานำครับผมสามสามก็บ่ต้องกลับดอกกลับแต่สามห้าห้าสามก็พอ <laughs> ขึ้นบนลงล่างน้ำเด้อครับผมท่านผู้ชมขึ้นบนลงล่างน้ำเนาะไผมักแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผมมักค่อยจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานพอเที่ยงเองก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะแม่หมายเนาะแม่หมายเพิ่นบอกมานี่ก็ให้เป็นแค่เป็นแนวทางคือกันเพิ่นก็บ่ได้ฮู้ดอกครับผมว่าเลขมันสิออกตัวใดแต่ว่าเพิ่นก็มั่นใจอยู่ว่าเออปู่มาให้โชคให้ลาภอีหลีเพราะว่าบอกปุ๊บเหมือนยามแลงมาก็มาฝันเลยเอ้า สาม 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 ห้า ห้า สาม ไปมักก็ลองเอานะเอ่อลองแคปหน้าจอไปเบิ่งเนาะครับผมเนาะแคปบ่เป็นก็สมประกาศมาจดไว้ ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าแต่ก่อนจากกันครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงได้ของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นของซอยค้าซอยขายสีผึ้งน้องช้าง ผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีดีสั่งแล้วกลับมาสั่งใหม่ครับผมสั่งไปให้เจ้าของใส่ดีแล้วก็กลับมาสั่งให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานเนาะครับผมเนาะท่านใดได้ไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับแม่หมายขอบคุณหลายๆครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปูนโบเอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนกัน
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างด้วยกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา